สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูดาวนะคะในหน่วยการจัดประสบการณ์คณิตคิดสนุกค่ะเรื่องของขนาดรูปร่างแล้วก็รูปทรงนะคะวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กมาเปรียบเทียบวัสดุทรงกลมนะคะว่ามีขนาดเล็กกลางแล้วก็ใหญ่ค่ะ เริ่มจากขนาดที่ใหญ่ก่อนนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะคือลูกบาสเกตบอลค่ะ ขนาดที่2ขนาดกลางนะคะคือลูกวอลเลย์บอลค่ะ ขนาดที่3นะคะ ขนาดเล็กค่ะ เป็นลูกฟุตบอลเล็กค่ะ ค่ะขนาดของวัสดุทรงกลมทั้ง3ลูกนี้นะคะเด็กๆจะเห็นได้ว่ามีขนาดที่แตกต่างกันใช่ไหมคะเริ่มจากขนาดใหญ่ค่ะคือลูกบาสเกตบอลนะคะ แล้วอันไหนคือขนาดเล็กคะ ใช่แล้วค่ะลูกนี้ใช่ไหมคะนี่คือลูกฟุตบอลค่ะจะมีขนาดที่เล็กที่สุดนะคะ ส่วนขนาดกลางอันไหนนะ ขนาดกลางก็คือไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่เล็กเกินไปค่ะ คือลูกนี้นี่เองค่ะลูกวอลเลย์บอลนะคะจะมีขนาดกลางค่ะ ไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับขนาดของวัสดุทรงกลมแล้วนะคะคุณครูก็จะมีเกมการศึกษาเพื่อจะมาทบทวนว่าเด็กๆสามารถเปรียบเทียบวัสดุทรงกลมได้ไหมนะคะแล้วเราไปตอบคำถามในเกมการศึกษากันนะคะว่าเด็กๆจะตอบได้กี่ข้อตามคุณครูดาวมาเลยค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเล่นเกมกันค่ะ วันนี้ครูดาวมีเกมมาให้เด็กๆเล่น3ข้อค่ะ มาเริ่มจากข้อที่1นะคะ คุณครูมีวัสดุทรงกลมอยู่3ขนาดค่ะได้แก่ ลูกฟุตบอล ลูกเทนนิส และลูกปิงปองค่ะ คุณครูอยากทราบว่า ลูกไหนที่มีขนาดที่เล็กที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะลูกปิงปองนั่นเอง มาต่อที่ข้อที่2กันเลยค่ะ คุณครูก็มีวัสดุทรงกลมอยู่3ขนาดได้แก่ ลูกบาสเกตบอล ลูกวอลเลย์บอลและลูกเทนนิสค่ะ คุณครูก็อยากทราบว่า ลูกไหนที่มีขนาดกลางคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ลูกที่มีขนาดกลางก็คือ ลูกวอลเลย์บอลนั่นเองค่ะ มาที่ข้อสุดท้ายเลยนะคะ คุณครูก็มีวัสดุทรงกลมอยู่3ขนาดเหมือนเดิมค่ะ ได้แก่ ลูกบาสเกตบอล ลูกฟุตบอล และลูกปิงปองค่ะ คุณครูก็อยากทราบว่า ลูกไหนที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ลูกที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็คือลูกบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆก็พอจะเปรียบเทียบวัสดุทรงกลมไว้แล้วนะคะ ว่าขนาดที่เล็กกลางและก็มีขนาดใหญ่นะคะ คงจะเปรียบเทียบกันได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูดาวก็จะพาเด็กๆ ไปพบกับคุณครูแคทในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ไปพบกับคุณครูแคทเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแคทในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ เอาละค่ะ และในวันนี้นะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเรา ก็จะวาดภาพวงกลมตามแบบ เอ๊ะ มีแบบวงกลมมันมีอะไรบ้างนะ เด็กๆลองไปค้นหาในบ้านดูนะคะว่าในบ้านของเด็กๆเนี่ยมีอะไรที่เป็นวงกลมที่จะสามารถนำมาเป็นแบบในการวาดภาพในวันนี้ของเราได้ เราไปหากันเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่คุณครูแคทไปหาสิ่งของที่เป็นแบบในการวาดภาพนะคะ นั่นก็มีเหล่านี้เลยนะ อ้าว มีแก้วนะคะ แก้วขนาดต่างๆนะ มีขวดนะคะ ฝาของเขาก็สามารถใช้เป็นแบบได้นะ เห็นไหมคะว่าเป็นวงกลม หรือแม้กระทั่งแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ ก็เห็นเป็นวงกลม และนี่ก็คือกาวสองหน้าที่คุณครูใช้ในการทำงานนะคะ หรือแม้กระทั่ง ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ฝาของเขาก็เป็นวงกลม ต่อไปเรามาเริ่มวาดรูปกันเลยค่ะเด็กๆ
อุปกรณ์ประกอบด้วย แบบรูปวงกลมต่างๆ สีไม้หรือสีเทียน และใบงานค่ะ วันนี้คุณครูแคทจะวาดรูปดอกไม้และหอยทากค่ะ เรานำแบบที่เราต้องการ วางลงไปบนกระดาษ และวาดตามเส้นรอบรูปวงกลม จากนั้นคุณครูแคทใช้เหรียญบาทนำมาวาดเป็นกลีบดอกไม้ค่ะ เมื่อวาดกลีบดอกเสร็จแล้ว จากนั้นวาดต่อเติมลำต้นและใบไม้ของดอกไม้ค่ะ จากนั้นคุณครูแคทนำเหรียญบาทมาวาดเป็นก้อนดิน ใช้ฝาของขวดน้ำวาดเป็นเปลือกของหอยทากค่ะ และวาดเส้นขดลงไปบนเปลือก จากนั้นวาดต่อเติมเป็นตัวของหอยทาก ดวงตา และปากของหอยทากค่ะ เมื่อวาดรูปเสร็จแล้ว จากนั้นระบายสีให้สวยงาม
นี่ก็คือภาพดอกไม้และหอยทากของคุณครูแคทนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า วงกลมในขนาดต่างๆเนี่ยสามารถนำมาวาดประกอบกันเป็นภาพได้สวยงามมากเลยค่ะ เด็กๆลองคิดแล้วก็จินตนาการดูนะคะว่าเด็กๆจะวาดเป็นรูปอะไร วาดภาพแล้วถ่ายรูปคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งเข้ามาให้คุณครูแคทในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูแคทจะรอชมภาพค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ